สวัสดีครับ วันนี้ผมจะเดินน้ำยา งานเลี่ยมสามห่วงให้ดูนะสำหรับงานปีกกว้างๆแบบนี้นี่ครับผมจะเดินตี ใบมีด ใบมีดคัตเตอร์ซ้ายขวานะฮะแล้วก็ตรงกลางนี่ปล่อยไว้ เป็นสามใบมีดนะฮะอันนี้ เพราะว่าใบมีดด้านข้างเขาจะสูงอยู่แล้วฮะ ผมก็เลยเดินทีเดียวจบได้สำหรับฝาแรก นะครับ แล้วก็จะเดินแบบง่ายๆหน่อยฮะสำหรับฝาแรก คงไม่มีอะไรมากสำหรับฝาแรกครับ อันนี้ก็เป็นการเดินให้ดูสำหรับฝาแรกนะฮะ เดี๋ยวเรามาชมฝาหลังกันต่อครับ เอาละครับ เราก็มาตรวจเช็คดูว่าน้ำยาเดินดีไหม เป็นฟองไหมนะฮะ เนี่ยครับ ถ้าไม่มีอะไรก็ เป่าฝุ่นปิดฝา เตรียมที่จะเดินฝาหลังนะฮะ นะครับ เราก็เล็ง ฝาให้เรียบร้อย ทำความสะอาดปิดฝาแล้วเล็งให้เรียบร้อยนะฮะ เล็งให้ตรงนะฮะ เล็งให้ตรง อันนี้เราก็จะเดินแบบสี่ใบมีดนะครับสำหรับฝาหลังผม ก็จะใช้ใบมีดเคเบิลไทนะฮะ หนีบยาวเข้ามาข้างในเลยฮะ เหลือพื้นที่ห่วงออกไปข้างนอก เราจะเดินพื้นที่แคบข้างในก่อนนะฮะ นี่ครับ แล้วก็เสียบใบเสียบใบมีดเหล็กหัวท้ายนะฮะ เพื่อเปิดช่องให้น้ำยาเขาวิ่ง จะเดินพื้นที่กว้างก่อนนะครับ ตรงนี้หัวล่าง นี่ครับ เติมน้ำยาไปให้เต็มขอบ นะครับ เราให้ดึงใบมีดออกมา จังหวะนี้เราก็หนีบไล่น้ำยาให้ไล่เขาวิ่งขึ้นไปนะฮะ ดึงใบมีดแล้วก็เติมน้ำยา ให้น้ำยาเขาวิ่งขึ้นไปครับ นี่ครับ ไปจบข้างบนพื้นที่แคบนะ นี่ก็ดึงใบมีดง้างออก แล้วก็เติมเติมไล่น้ำยา หนีบกิ๊บไล่ออกไปครับ นะครับ สำหรับมือใหม่ดูก็วิธีการไล่น้ำยาจะเห็นได้ชัดครับสำหรับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับการเดินน้ำยาสามห่วงอันนี้ ยังไงก็พอจะเป็นแนวทางให้สำหรับมือใหม่ได้นะครับ นี่ฮะ นะครับนี่เราก็มาเช็คดูนะฮะ ว่าน้ำยาเราเดิน เรียบสนิทดีไหมเนี่ยฮะ น้ำยาเดินใสโอเคก็เป็นการจบงานแล้วครับยังไงก็สวัสดีครับวันนี้